สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านเหมืองหม้อนะครับตำบลเหมืองหม้อ อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับ วันนี้มาเยี่ยมคอกวัวพี่ต๋อยนะครับ มาดูพัฒนาการของ วัวสาว นี่ครับตัวเล็กตัวนี้นะครับ อายุประมาณ 6 เดือนกว่า 7 เดือนเนี่ยครับ 6 เดือนครึ่งนะครับพี่ต๋อยว่า 6 เดือนครึ่ง เป็นลูกของแม่ขาว แม่ขาว ทางเหนือเรียกเขางุ้มนะครับ แต่เป็นบราห์มันเลือดดีนะครับ นี่ครับ นี่คือ ลูกของเจ้าติงลี่นะครับ ในยุคที่อยู่กับพี่ไหวบ้านกวาวนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมือไปอยู่กับพ่อยกนะครับ พ่อยกวัวไล่ทุ่ง ที่บ้านวังหงนะครับ ไปอยู่กับฝูงวัวไล่ทุ่ง คุมตัวเมียอยู่ คุมตัวเมียอยู่ประมาณ 60-70 ตัวมั้งครับ ที่ฝูง3ฝูงนะครับ ของพ่อยกพ่อเสิร์ชนะครับ นี่ สวยนะครับ ตัวนี้ไม่โบ๊ทนะครับ แม่ของเขาติดลูกกระทบมานิดนึงนะครับ หูก็เลยยาวนะครับ สวยงามครับ หลังกว้างนะครับ กล้ามเนื้อสวยงามมากนี่ครับ ยาวลำตัวยาวนะครับ ลำตัวนี้ ได้ยาวนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ วันนี้มาเยี่ยมพี่ต๋อยก็เลยอดถ่ายให้ท่านชมดูไม่ได้นะครับ นี่ครับ การพัฒนาวัว ถ้าได้พ่อพันธุ์ดีๆมาผสมก็จะได้โครงสร้างได้ความสวยงามแบบนี้ครับ แม่ของเขาเป็นแม่ขาวล้วนๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ เจ้าติงลี่นี่ ค่อนข้างที่จะให้ลูกออกมาแดงนะครับ จะอยู่ที่ว่าจะแดงแบบไหนนะครับ บางตัวก็แดงมีจุดนะครับ บางตัวก็แดง แบบไม่โบ๊ทบางตัวก็แดงโบ๊ทนะครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ท้องนะครับ ท้องได้ 6 เดือนกว่า 7 เดือนแล้วนี่ครับ เป็น วัวบราห์มัน โบ๊ทนะครับ ตัวนี้ผสมกับพ่อรับผสมนะครับ ที่อยู่ที่บ้านทุ่งน้ำใสนะครับเป็นวัว สูงยาว ใหญ่นะครับ เป็นติดลูกกระทบนิดนึงนะครับพ่อของลูกที่อยู่ในท้องนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ท้อง5 เดือนนะครับ เกิดเจ้าตัวนี้ได้3 เดือน 3 เดือนกว่านะครับ ก็ผสมแล้วนะครับนี่ นิสัยดีครับวัวชุดนี้นะครับวัวของพี่ต๋อยนะครับ ผมมาเยี่ยมแกบ่อยๆนะครับมาดูการพัฒนาการการเจริญเติบโตของเจ้าตัวเล็กเนี่ยครับ นี่ความสูง 120 แล้วนะครับนี่ ตัวแม่ของเขาสูง 140 กว่าครับ 145 นะครับ ตัวนี้100น่าจะประมาณ 140 นะครับ สวยตัวนี้เป็นโบ๊ทนะครับ ตัวนี้เป็นโบ๊ทเดี๋ยว อีก ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าคู่นี้นะครับ คู่นี้ พ่อเดียวกันนะครับ ว่าจะออกลูกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ละตัวนี่ ตัวนี้เป็นแม่ขาวนะครับ ไม่โบ๊ทนะครับ แม่ขาวไม่โบ๊ทตัวนี้โบ๊ทนะครับ ตัวนี้ เป็นบามันติดหูยาวมานิดนึงครับ พ่อของเขา พ่อของลูกที่อยู่ในท้องนะครับ ก็เป็นบามัน ลูกกระทบเหมือนกันนะครับ ก็มาดูว่า ลูกของเขาออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น บามันโบ๊ทแบบหู เดี๋ยวมาดูนะครับว่าพ่อที่ทับใช้ พ่อลูกกระทบบามันลูกกระทบ หูยาวนะครับ ไม่รู้ว่าลูกของเขาจะออกมาแบบไหนนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ นี่ครับโครงสร้างของ ทายาทเจ้า ลำตัวสวย นะครับ สวยงามนะครับ แบบ สวยงามแบบ บ้านๆนะครับ สวยงามแบบบ้านๆนะครับ กล้ามเนื้ออาจยังไม่ขึ้นไม่เยอะนะครับ ไม่ได้กล้ามเนื้อมากนะครับ แต่ก็เป็นวัวประเภทสวยงามได้นะครับ นี่ หน้าตาก็ ออกไปทาง ลูกกระทบนิดๆนะครับ <laughs> เจ้าติงลี่นี่เขาเป็นบามันนะครับ เป็นบามันนะครับ แต่ แม่ของเขาเป็นลูกกระทบนะครับ ก็เลยได้ลูกกระทบมานะครับ นี่ก้นหนานะครับ ก้นหนา ครับ ตัวนี้ก็ ไม่โบ๊ทนะครับ ออกมาไม่โบ๊ท ครับ ส่วนใหญ่ลูกของเจ้าติงลี่ก็จะออกมาเป็นสีแดงนะครับ ก็ปีหน้าน่าจะได้ดู ทายาทของเจ้าติงลี่ ที่อยู่ใน การดูแลของพ่อยกนะครับ ที่บ้านวังหงส์นะครับว่า เขาจะออกลูก มาเป็นแบบไหนนะครับ ไปคุมฝูงนะครับ เป็นวัวไล่ทุ่งไปแล้วนะครับ ก็ ไปคุมฝูงอยู่ที่บ้านวังหงส์นะครับ นี่ครับ ทายาทของเจ้าติงลี่นะครับ สวยงามนะครับ วัวของพี่ต่อยนะครับ พี่ต่อยก็ แกบอกว่าเลี้ยงพอดีแล้วนะครับ3 ตัวนะครับ วัวสวยๆนะครับ ของพี่ต๋อยนะครับ เกษตรกร ที่ทำอาชีพหลายๆอย่างนะครับ ประกอบกันนะครับ เลี้ยงหมูด้วยนะครับ เมื่อก่อนก็เลี้ยงไก่ไข่นะครับ ตอนนี้เลิกเลี้ยงไก่ไข่ไปละนะครับ มีเลี้ยงหมูคอกหมูอยู่ด้านนู้นนะครับ แล้วก็ทำสวนผักอยู่ด้านนี้ นี่ครับ <laughs> กำลังจะทำสวนผักอยู่นี่ครับ หว่านผักชี ผักไอ้ขึ้นส่ายนะครับ ขึ้นส่าย ขึ้นส่าย <laughs> ผักชี ผักหอมน้อย เมืองแพร่เรียกผักหอมน้อยนะครับ ทางจังหวัดน่านเรียกผักป้อม ขยันครับพี่ต๋อย นี่แฟนของพี่ต๋อยก็มาช่วยนะครับ สายๆนะครับ นี่วันนี้มาถ่ายการพัฒนาการนะครับของลูกวัวของพี่ต๋อยนะครับ อายุครับ สวยงามนะครับ ก็พี่ต๋อยก็จะเก็บไว้นะครับ ชุดนี้เป็นวัวนิสัยดีด้วยครับ นิสัยดีนะครับ ตัวนี้ก็ท่านรับมาเมื่อปีที่แล้วมาดูแลนะครับ เมื่อก่อนนี่ผอมมากเลย ท่านดูแลวัวดีมากครับ อ้วนสวยงามครับ นี่ท้องเริ่มชัดเจนแล้ว นี่ด้านนี้นูนออกมาแล้วนะครับ นี่ <laughs> เห็นการดิ้นของลูกอยู่ในท้องนะครับ มีกระตุกกระตุกนะครับ นูนออกมาเป็นรอบๆนะครับ อีกประมาณ 2 เดือนกว่า 3 เดือนนะครับ ก็น่านะครับ เดี๋ยวมาดูทายาทของเจ้าลูกวัว ลูกผสมบราห์มัน ลูกกระทบนะครับ ของบ้านทุ่งน้ำใสนะครับ พ่อของเขาสูงใหญ่ หูยาวนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าสองตัวนี้จะออกลูกมาเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาถ่ายเจ้าตัวเล็กวัวทายาทของเจ้าติงลี่ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เป็นพ่อพันธุ์รับผสมนะในเขตอำเภอเมืองแพร่ อำเภอใกล้เคียงเนี่ยสูงเม่นเมืองแพร่เนี่ยครับ ก็ให้ลูกสวยลูกงามนะครับ ก็พอยกได้ไปก็คิดว่าคงไม่ผิดหวังนะครับ ผสมตัวเมียได้หลายตัวแล้วนะครับ ได้ยินจากลูกชายของพ่อยกนะครับ บอกว่าผสมดีนะครับ ผสมขึ้นตัวเมียดีนะครับ ไปเดินไล่ทุ่งแล้วขึ้นตัวเมียดีนะครับ พัฒนาการนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ อนาคตแม่บล็อกแม่พันธุ์ต่อไปแน่นอนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ